เกิดการรวมตัว
สบายดีทุกคนมื้อนี้บ่าว Thong จะไปหลินตลาด เลียบด่วนแดนละมิดเนาะตั้งแต่บ่าว Thong อยู่ไปหาเลียบด่วนแดนละมิดก็ บ่ไกลไปใดประมาณสิบกิโลนี่แหละ เลยเรียกโบ๊ทขาโบ๊ทมาเนาะ ไปสุดคลิปก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้เด้อแล้วฝากทุกคนติดตามให้เด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิม่วนส่ำใด
Okay, let's go.
ใช่โบไหมครับพี่ สแกนครับ มาแล้วครับขอบคุณครับ ตอนนี้เขาก็มาฮอดที่จุดหมายเลยทุกคนอยู่ข้างหลังก็คือ แท่งๆนี่ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าตลาดเลียบด่วนแดนละมิด นี่ทุกคน เอาเบิ่งแล้วเขาเข้าไปเบิ่งข้างในแล้วเนาะว่ามันสิ คนสิหลายบ่ เดี๋ยวเขา เข้าข้างในวะ เข้าทางผิดเดียวกัน ในมามากับอ้ายสองคนนะแต่ว่าอ้ายยังบ่ทันมาฮอดเลย เอามาฮอดไสเดี๋ยวโทรนำอ้ายก่อนแป๊บนึง ฮอดไสล่ะ ฮอดไส <laughs> อิสายสิ อ้ายบ่มาฮอดจักเทื่อเลยแล้วเฮาเฮาเข้าไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวไปพาอ้ายเราอยู่ใน บ่ได้ถ่ายวิดีโอ เขียวมืออยู่ อันนี้จะเป็นโซนนั่งหลินเด้อทุกคนนี่ แต่ก็มีบอลยืนถ่ายรูปนำเนาะ คือ
อ่าโอ้วันนี้ก็มีดนตรีมาให้ด้วยแล้วก็คนที่ไหนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอยากร่วมด้วยช่วยอ่าเขาเรียกว่าพื้นที่ภาคใต้เราก็
นี่คนบ่หลายไปเลยเนาะ
แล้วนะคะแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ ต้องมาจัดการในส่วนของ วันนี้ก็เลยเกิดการรวมตัวมีการอัปเดตนะคะผ่านผ่าน
ใช่มีมีทางแฟนเพจด้วยนะของของตา
ม่วน ม่วนแฮงทุกคน ซื้อเพื่ออยู่ฮะ ซื้อน้ำมะพร้าว จักบาท โอ้ยบ่สดปานใด ฮะ ไปลูก คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบ